ไม่ต้องกรีดหัวใจเราเพื่อดูความจริงใจไม่ว่าห้องหรือบ้านไหนเราก็แต่งให้จัดเต็ม
เพื่อ เพราะ เรา และ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพรบดินทร์ทาวน์เฮาส์2ชั้นเป็นรูปแบบ
บ้าน ที่
2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด
ขนาด
16 ตารางวา โดยบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ 1 คันประตูก็ติด
และ
digital door lock มาให้แล้วเรียบร้อยเข้ามาด้านในจะเจอกับโซนรับแขกและโซนทานข้าวเฟอร์นิเจอร์ของเขาบอกเลยว่ามาจาก
เข้า และ ซึ่ง
K Concept ตั้งแต่เดินเข้ามาบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์แน่นสุดๆ
คือ และเขาให้แอร์ไฮเซนมาถึง2ตัวเลย
คือโซนนั่งเล่นและโซนห้องนอนบอกเลยว่าที่นี่เขาก็มีโซนครัวมาให้ด้วย built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้วเรียบร้อยลิ้นชักแล้วก็ซิงค์ล้างจานพื้นที่ว่างสามารถวางเครื่องซักผ้าได้มาจะเป็นโซนห้องน้ำบอกเลยว่าถ้ามีแขกสามารถให้แขกใช้งานห้องน้ำนี้ได้เลยมีฝักบัวมาให้แล้วเรียบร้อยดูชั้น
และ บิว มี และ ถัด ที่ เพราะ ไป
2 กันบ้างชั้น 2 จะเป็นห้องนอนโดยที่ห้องนอนแรกเขาจะมีเตียงขนาด5ฟุตมาให้และมีโซนแต่งตัวมาให้ด้วยมาครบทั้งตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเลยทุกคนตู้เสื้อผ้านี่คือหลังใหญ่สะใจสุดๆบอกเลยว่าเฟอร์เขาให้แน่นขนาดนี้ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
ชั้น โดย และ ให้ ซึ่ง และ แต่
12 แบงค์เทาเท่านั้นเลยว่าบ้านหลังนี้เหมาะมากๆกับคนที่ต้องการจะสร้างครอบครัวสามารถกู้ร่วมได้เลยบอกเลยว่าอยู่ที่นี่เดินทางง่ายทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ของกินตลาดปัฐวิกรณ์ด้วยนะทุกคนดูห้องนอนที่
บอก เหมาะ สาม และ ใกล้ และ ยัง ไป
2 ต่อเลยห้องนอนนี้ก็มีเตียงขนาด
ห้อง
5 ฟุตมาให้เหมือนกันจะแตกต่างกันตรงที่งานผนังกับไฟดาวไลท์เขายังคงมีโซนแต่งตัวมาให้เหมือนเดิมบอกเลยว่าไฟดาวไลท์ของเขาเป็นแบบถนอมสายตาด้วยนะทุกคนอยากนั่งอ่านหนังสือก่อนนอนบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวสายตาเสียเพิ่มเติมเลยคือห้องนี้มีห้องอเนกประสงค์ในตัวเลยว่าห้องนี้ใครอยากทำเป็นห้องทำงานจะใช้เป็นห้องเก็บของใช้ตามสะดวกได้เลยจริงไม่คิดว่าบ้านขนาดพื้นที่
แต่ แต่ และ ใคร และ บอก หรือ ก็ เอา
16 ตารางวาสามารถมีห้องเยอะขนาดนี้ห้องน้ำชั้น
จะ ห้อง
2 ก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบเหมือนกันว่าจะซิงค์ล้างหน้าและโถสุขภัณฑ์ก็ยังให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรี1เครื่องถัดมาจะเป็นห้องอเนกประสงค์จะวางเครื่องซักผ้าหรือเป็นห้องเก็บของก็ได้บอกเลยว่านางเอกของเราโซนระเบียงรูปตัว
ไม่ และ โดย ที่ ใช้ และ คือ
L อันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆอยู่ที่นี่เดินทางง่ายใช้เวลาไป
บอก และ เพราะ
MRT คูบอน 4 นาทีสะดวกมากใช้เวลาไปโลตัสสุขาภิบาล1แค่ 7 นาทีเท่านั้นสนใจต้องรีบทักเลยบ้านหลังนี้จะหลุด
แค่ สะดวกและ แค่ ใคร ก่อน